มื้อนี้เนาะหาสิมาเห็ดต้มเค็มหมูเนาะใส่ไข่ใส่กระทูหูเนาะก่อนอื่นมื้อทามีน้ำมันเนาะต่อมาน้ำตาลรายกระเทียมสำหรับเจียวสำคัญก็คือสิ้นหมูเนาะจะเป็นกระดูกขางหมูก็ได้หรือว่าสามสั้นก็ได้เนาะตามความหมักแล้วก็หอมบัวใบตัดเป็นทอนน้ำปลาเป้งน,นัวแล้วเนาะไข่ต้มเนาะไข่ต้มแล้วมาปอกปอกเปลือกปอก มกเพสเต้าหู้ทอดเรามาตัดเป็นทอนตัดเป็นลูกเต้าสี่เหลี่ยมตามสําคำหมักเนาะขิงขิงมาหั่นเป็นเสน้นแล้วก็ขาดก็ได้ก็คือผิกไทยป่นเนาะเอาเลยเนาะเดี๋ยวฮอามาเริ่มขั้นตอนการเห็ดเลยง่ายๆเนาะเดี๋ยวเฮาจะเห็ดเป็นคลิปให้เบิ่งง่ายๆเจ้าก่ออื่นเมื่อเนาะฮอตั้งหมอ ตั้งหม้อแล้วห่อนแล้วใส่น้ำมันลงไปเนาะน้ำมันบบต้องใส่ไลยก็ได้เนาะขาผูได้โบหมักมันตั้งหมอ้อน้ำมันแล้วใส่น้ำตาลลงไปเลยเจ้าน้ำตาลเนาะค่อ,คอยๆเขียวแล้วไฟไฟบบต้องแห้งหลายลเลยจ้าค่อยๆเขียวไปจนน้ำตาลเขาใหม่เนาะเป็นสี ค่ะผู้ไดห้หมักมันหลายเนะาะมันก็สิเป็นมันลอยหนาเวลาเอาเห็ดอันนี้เอาบ่ต้องใส่น้ำมันหลายถ้าเป็นหมูสามสั้นนี่แห้งบบจำเป็นต้องใส่หลายน้ำมันเพราะว่าน้ำมันจะออกจากหมูสามสั้นอีกตอนนี้ฮาว่หมักมันเนะาะใส่ใจน้ำมันน้อยหนึ่งเอามาขวาน้ำตาลให้มันเหลืองเนี่ยเห็ดไปคอยไปเนาะไปคอยแล้วก็ค้นมันค้นเรื่อย จะออกมาแน่นอะนมันกัดชิ้แยกถ้านำมันก็ไม่เป็นต้องใส่น้ำมันหลายสังเกต้ำตาลให้มันแตกนะมันขวน้ำใหม่เดี๋ยวมันสีฟูเนาะหอดเวลามันฟูสำนันแล้วฮาจึงใส่กระเทียมลงกับ นี่ฮั่วลให้มันฟดจักหน่อยเนาะให้น้ำตาลมันเป็นฟองฟองขึ้นน้ำน้ำตาลใหม่สีต้มเข็มนี่แม่นมันสีได้น้ำเขียวน้ำตาลเจียวน้ำตาลเนาะขึ่นกับสี้าเ้าเห้าเฝ้าเขียวไว้ถอดน้่ยใันไว้ขัวไว้เนาะสีมันก็จะได้สีจืดถ้าห้าหมักสีเข็มเขาต้องทาให้มันฟูสีน้ำตาลเขาต้มเบืองสีน้ำตาลเห็นเป็นสีเข็มจักหน่อยเนาะแต่บเทิงว่า้าเข็มแห้งมันสีคมเนาะมันก็สีเป็นน้ำตาลใหม่ อา้ามันขื้นฟองเนาะขื้นฟองเป็นฟูเนาะแปว่าเขาต้องถอดก,กระเทียมลงเจียวให้มันหอมใกล้เวลานี่ใกล้กลแล้วหรอถอกลงเลยเนาะกระเทียมเอากระเทียมลงเจียวเลยเอารเทียมน้ำไปเลยตอนนี้เนะาะแว่ากระเทียมมันนหอมฟูจะไม่เละแล้วเอาชิ้งนงาลงขวารองกะปิามาหมักกันนี่แลนะ้วเนาะ ชีสัมผัสมักแล้วเนาใส่หมูลงไปเลยใสหมูลงไปเลยใส่น้าลงไปเลยอะไดรนะตอนนีเนาะเนี่ยเ้ากัดสิคนมันกัดสีแข็งมื่อต้นตานเดียวมันก็นละลายไปเนาะเดี๋ยวตัวเนา,าเขียวไปเรื่อยความห้อนมันกัดเซตน้ำตาลที่เ้าถอกน้ำใสเนี่ยละลายเองมันกับยาวคนไปจกัก รัเวลามันก่อนเนาะตอนนี้เขาเล่งไฟขึ้นได้แล้วเนาะเล่งไฟะระดับแหงปานกลางได้แล้ว มนหมูในแล้วแต่ความหมักเนาะผู้ได้หมักเป็นกระดูกคางก็ได้เอาเป็นหมูสามสันก็ได้มาเห็ดเป็นต้มเค็มนเ,เนาะสำคัญห้องต้มเค็มน้ำสะอาดเนาะว้ตื่เพราะว่าน้ามันต้องมีเนาะเป็นน้ำต้มเค็มเนี่ยเ้อต้มไปน้ำตาลมันก็เศร้าติดหนอแล้วแบบนี้ซีมันก็นจะเป็นซีสีน้ำเจียวน้ำตาลที่เฮาเจียวไวพ้พอดีเป๊ะเลย สาเหากะให้มันแดงพอดี<ฮ>นะเขาขวบไปเรื่อยๆก่อนเนาะเดี๋ยวที่น้องฮาจึงขันต้นต่อไปเ้าจึงมาใส่เครื่องมันลงไป ชีเริ่มติดกับซิ่งเนาะเดี๋ยวเขาใส่เป็นขิงลงเลยขิงเทียวหั่นเป็นเสศษแล้วเนาะเขาใส่ลงไปเลยเกล่อก้มหอมของขิงมันจะได้ออกมาอยูน่น้ำหนาะ,เ,นาะเดี๋ยวต่อไปเขาปรุงรสชาตินะแล้วเขาจึงมาใส่ไก่ตี่ชี้ำอังเป็นนัว ถ้าผู้ได้โบหมักนวหลายก็บ่ต้องใส่หลายเนาะเดี๋ยวซั่นนีอเฮาก็บ่ใส่เบิดเจ้าใส่ประมาณนั้น1น่วงซาน้อยิกไทยเราใส่ลงไปเลยใส่หลายๆเด้อต้มเค็มนี่แม่นต้องใส่พริกไทยหลายๆคั่นบ่ใส่หลายบ่หอมพริกไทยบ่แซ่บเร์จิ้งน้ำลาที่เฮาเตรียมไว้เนาะลงไปเลย ตอนนี้เดี๋ยวเอาคนส่นผสมเข้าก,ขกันเลยไข่ที่เ้าต้มแล้วเกาะเปลือกไปเนาะตอนนี้เฮาถอดลงไปเลยถ้าห้ามักเป็นหมูสาำชั้นถ้าหมูหยาเข้าก็ตุ้นไปเรื่อยๆต,ตุนจนกว่าหมูจะนุ่มจะอ่อนเนาะ ล้นี่คือตต่มน้ำใส่ได้เจ้าเอาตต่มน้ำจนเหาเขียวให้น้ำบกกาว่าในชีวิตไข่เฮาดีละกะสีนเฮาดีเนาะเพื่อขัวหมูตึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเหามาเบิ่งตอนต่อไปเนาะใกล้เเฮาเขียว้น้ำมันบกงก่อน,อนเดี๋ยวเหาเบิ่งตอนต่อไปต่อเลยกำลังดีเลย ตอนนี้เนาะเาใส่เต้าหู้ที่เฮาตัดเป็นพรสีเดืองเต้าลงไปเลยจา้าใส่เต้าหู้ลงไปเลยเนะยเาะไข่เฮก็จะเป็นสีสีน้ำตาลใหม่ทีฮอตเจียวฮอาเกียวมันน้ำตาลใหม่เนาะ พรักบวกที่เขาตัดเป็นนวลผ่อนเนี่เ,เอาเขาลงใส่ให้มันอันนี้ได้เนาะใส่ให้มันอ่อนหลังจากเป็นใบที่เขาตัดเป็นผ่อนแล้วเขาจึงมาใส่เพิ่มน้าหลังหมักเพสเนะเาะเขาอยากให้มันได้กินหมักเพสเขาใส่ลงไปหรือหมักเพสกับกินเพดคนไปเลยเนะาะเท่านี้เนาะก็ถือว่า ได้เลรอเนาะสมเค้มค่ะมีแต่เขียวเ,เนาะไห้หัวผักมอไห้หัวผักบัวนี่หอมเปรยหลักกามีกินหมักเค็ดออกมาสมเข้มเนี่หอมกินพริกไทยเนาะผัดปลาคือว่า,วาแซ่บเนาะราสชาตินี่ต่างสูตรตา่างคนเนาะอันนี้หลายคนกับหลายเห็ดหลายสูตรเอากบบสูตรนี่มันที่เขาเห็ดกินเขาหมากกักแบบนี้เขาเห็ดสูตรนี่กินแต่สูตรนี่ม่นคือคนเวียดนามเขาเห็ดเนาะแม่นสูตรนี่ส่วนหลายท่านมันใส่หมักเค็ดน้ำนาก็ได้ เ้าวเขียวมันเข่าเนื้อเนาะทุกอย่างเขาใส่ลงไปแล้วปลุกแล้วตำนี่ถือว่าขันตอนดท้ยแล้วนเนาะเขาใส่ผักบวใบต่เขาตัดเป็นท่อนลงเลยลงเลยคนเนาะให้มันมามเขาใส่หัวบวลงไปแล้วท่านี้เนาะ้องเค็มง่ายง่ายแล้วท่านี้ผ่านเก็ดกินแล้วขันยาเก็บกินน้ากันคอมเม่ตมมาถามได้เนาะ ห้อต่อไผยโยน้ำลุกๆเนาะท่านี้มีแตนน่ว่าน้าองซีมรสาดเนาะว่าก็ดีก็น้องซีมรสาดมันเลยหอมหมักรสาดตามที่หอมหมักเนาะออพดีเราจะโอเคเนาะเดี๋ยวเอามาจัดเสิร์ฟจานเลยเนาะใจเลยสำเร็จแล้วเฮาจัดเสิร์ฟจานเนาะ แซ่บซบกินกับข้าเจ้าหอนหอนมีแกงจืดเนาะกับกสินโมนะ้ำเต้าหู้หนาตาเป็นแน้วนี้เนาะหลาดข้าเจ้ากินหอมๆแซ่บๆนะเนาะไปได้เนาะบ๊ายบาย